สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ คือเรื่องที่เราจะมาคุยกันนี้มันเอ่อทั้งพีคทั้งกาวแล้วก็อลหม่านมากๆเลยค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าถ้าจู่ๆเราตายไป แบบไม่รู้สาเหตุ แล้วลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที ข้างๆน้ำพุประหลาด พร้อมกับเห็นศีรษะของผู้หญิงสวยคนหนึ่งลอยอยู่ข้างๆ
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังตลกเกรด บี เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ กับชายที่ชื่อซ่งซูหังค่ะ
อืม ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากนะครับ คือแม้แต่ในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรที่เต็มไปด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติน่ะ การตายแล้วฟื้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่
อือหือ
และการที่ตื่นมาแล้วพบว่าร่างเก่าของตัวเองยังไม่ตายนี่สิครับ แถมยังกลายเป็นของเหลวคล้ายๆสลามอีก
แล้วยังพยายามจะไปทำอะไรบางอย่างต่อด้วย
ใช่ครับ อันนี้คือปริศนาซ้อนปริศนาเลย
เรียงไทม์ไลน์สุดปั่นป่วนนี้กันแบบช็อตต่อช็อตเลย ตั้งแต่เขาตายได้ยังไง ทำไมถึงมีซ่องซูหังสองร่างในเวลาเดียวกัน และที่สำคัญที่สุด เรื่องราวทั้งหมดนี้นำไปสู่การกำเนิดอาวุธระดับตำนานที่ชื่อว่า ถุงมือวานจอมยโสได้ยังไง
คำถามตั้งต้นที่น่าสนใจมากเลยครับว่า ตกลงแล้วอะไรคือกลไกเบื้องหลังปรากฏการณ์สุดประหลาดนี้กันแน่ มันเป็นอุบัติเหตุ หรือว่ามีเจตนาอะไรแอบแฝงอยู่กันแน่
คือเรื่องมันเริ่มขึ้นแบบงงๆเลยค่ะ ซ่องซูหังลืมตาตื่นขึ้นมา ข้างน้ำพุมีชีวิตในโลกส่วนตัวของเขา ความทรงจำสุดท้ายของเขาก็คือ การหลบแสงศักดิ์สิทธิ์ประหลาดที่พุ่งเข้ามาโจมตี
อ๋อ ที่เขาเหยียบดอกบัวสีดำแล้วหมุนตัวหลบเท่ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เท่มาก แล้วภาพก็ตัดไปเลย ตื่นมาอีกทีก็คือมาโผล่ตรงจุดเกิดใหม่นี้แล้ว
ซึ่งเขารอดมาได้เพราะเคยฝังยันชีวิตสำรองเอาไว้ตรงนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องขยายความนิดนึงนะครับว่า ยันชีวิตที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ยันฟื้นคืนชีพธรรมดาทั่วไปนะ
อ๋อ มันพิเศษกว่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับสิ่งที่เรียกว่าทางอมตะของนางฟ้าที่ชื่อเฉิงหลิน คือลองนึกภาพว่ามันเหมือนเป็นกฎเกณฑ์พื้นฐานของจักรวาลที่เธอควบคุมอยู่
อือฮึ
การผูกยันชีวิตไว้กับทางของเธอเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่การชุบชีวิตธรรมดา แต่มันเหมือนเอ่อเหมือนการทำ System Restore จากไฟล์ Backup ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
โอ้โห เป็นสุดยอดระบบประกันชีวิตเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ นั่นคือเหตุผลที่ซูหังกลับมาได้แบบครบ สามสิบสอง ไม่มีอะไรขาดหายไปเลย
แต่ภาพที่เขาเห็นตรงหน้าหลังจากฟื้นขึ้นมานี่สิคะ มันเหนือจริงยิ่งกว่าเดิมอีก เขาเห็นเจ้าสารฉูซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่ทรงพลังมาก แต่ตอนนี้เธอเหลือแค่ศีรษะ
ครับกำลังลอยแช่น้ำพุมีชีวิตอยู่เลย
เหมือนแช่ออนเซ็นเลยค่ะ แถมยังเป่าฟองอากาศเล่นอย่างสบายใจเฉิบอีกต่างหาก
แล้วพอเห็นซูหังตื่นก็เลยชวนคุยแก้เบื่อขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ และบทสนทนานี้แหละค่ะ ที่เป็นกุญแจสำคัญดอกแรกเลย
อืม เจ้าสลาชูดูอารมณ์ไม่ดีต่อไหร่นะครับ เธอตั้งคำถามขึ้นมาลอยๆเลยว่าทำไมซ่งหนึ่งหรือ Slow Witted Song ชายที่เธอแอบชอบน่ะ ถึงได้ครอบครองทางอมตะของเฉิงหลินมาใช้ได้
เธอสงสัยว่าของสำคัญระดับเนี้ยปกติแล้วจะให้กันเฉพาะคนที่เป็นคนรักกันเท่านั้น
ใช่ครับ เธอเลยปักใจเชื่อไปแล้วว่าสองคนนั้นต้องแอบมี something กันอยู่เบื้องหลังแน่
สถานการณ์ตึงเครียดเลยค่ะ ซูหังที่เพิ่งฟื้นจากความตายก็ต้องมารับบททนายแก้ต่างให้ซ่งหนึ่งทันที แต่เขาฉลาดมากนะคะ พยายามหาทางออกให้โดยตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อนครับเจ้าสาราชู นางฟ้าเฉิงหลินเป็นภูตผี บางทีซ่งหนึ่งอาจจะทำสัญญาภูตผีกับเธอก็ได้
ๆ อ๋อ เพื่อที่จะยืมพลังทางอมตะมาใช้ชั่วคราว
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไป
ถือว่าเป็นการพลิกสถานการณ์ที่หลักแหลมมากครับ เพราะมันเบี่ยงประเด็นจากเรื่องรักสามเศร้าไปเป็นเรื่องกลไกพลังแทน
ซึ่งก็ดูเหมือนจะทำให้เจ้าสลาชูอารมณ์เย็นลงได้บ้างนะคะ
ครับ หลังจากจบการสนทนาอันน่ากระอักกระอ่วนนี้ ซูหังก็รีบวิ่งกลับไปที่โรงหล่ออาวุธทันที
คือจุดที่เรื่องมันหลุดโลกไปเลย พอเขาวิ่งกลับไปถึงโรงหล่อ เขาก็ต้องช็อกตาตั้ง เขาเห็นร่างเก่าของตัวเองค่ะ แต่มันไม่ใช่ศพนะ ร่างนั้นมันกลายสภาพเป็นของเหลวสีทอง
คล้ายๆสลามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วกำลังดิ้นยึกยักยักยักพยายามจะรวมร่างตัวเองเข้ากับถุงมือวานที่ยังสร้างไม่เสร็จ
โอ้โห
คำถามสุดพีคเลยเกิดขึ้นในหัวเขา เดี๋ยวนะ หรือว่าตอนนี้มีส่งซูหางอยู่สองคน
มันเป็นสถานการณ์ที่ขัดแย้งกับตรรกะทุกอย่างเลย ร่างใหม่ที่ฟื้นจากยันชีวิตก็ยืนอยู่ตรงนี้ แต่ร่างเก่าที่ควรจะตายไปแล้ว กลับยังมีชีวิตอยู่
แถมยังมีความตั้งใจของตัวเองที่จะไปรวมกับอาวุธอีก
เป็นไปได้ยังไงกัน
ซูหังก็คิดแบบนั้นละค่ะ เขาเลยตัดสินใจใช้วิชาประเมินลับกับร่างของเหลวของตัวเองทันที
เพื่อหาคำตอบ
ใช่ค่ะ และผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ เขาเลือกที่จะโยนร่างตัวเองเข้ากองไฟเพื่อหลอมอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด
หา
ไปได้ยังไง สมองฉันโดนลาเตะมาหรือไง ถึงจะยอมฆ่าตัวตายเพื่อตีดาบเนี่ยนะ
ซึ่งเขาก็ไม่ใช่คนแบบนั้นซะด้วย
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาไม่ใช่พวกบ้าการต่อสู้ขนาดนั้น
นั่นก็นำไปสู่การติดต่อทางจิตกับอาวุโสไปสองเพื่อขอคำอธิบายสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพออาวุโสไปสองรับสายปุ๊บ คำถามแรกที่ยิงกลับมาเลยก็คือ สมองโดนลาเตะมาหรือเปล่า
ฮ่าฮ่าฮ่าถามตรงใจซูหังเลย
เล่นเอาซูหังแทบอยากจะตัดสายทิ้งเลยค่ะ
แต่อาวุโสไปสองก็ไปตรวจสอบภาพรีเพลย์ของเหตุการณ์ให้ แล้วก็ให้คำตอบที่แท้จริงกลับมา
ใช่ค่ะ สรุปว่ามันไม่ใช่การฆ่าตัวตาย แต่เป็นผลมาจากสิ่งที่เรียกว่าพายุสถานะผิดปกติ ที่ถาโถมเข้าใส่ซูหังพร้อมๆกัน
ถูกต้องครับ มันคือสถานการณ์ที่เรียกว่า perfect storm ของความโชคร้ายจริง ๆ ปัจจัยหลัก ๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันมี สี่ อย่าง หนึ่ง คือพลังมายาจากแสงศักดิ์สิทธิ์ที่โจมตีเข้ามาตอนแรก
อือหือ มันส่งผลกระทบต่อจิตใจโดยตรง
สอง คือ ทันจิตตมาร คือในจังหวะนั้นพอดี เย่สื่อซึ่งเป็นภูตผีในสังกัดของซูหังกำลังเผชิญด่านเคราะห์ส่วนตัวอยู่
อ๋อ ผลกระทบด้านลบเลยส่งมาถึงเจ้านายอย่างเขาด้วย
ใช่ครับ นี่ยังไม่หมดนะ สาม คือ พิษที่ตกค้างในร่างกาย เป็นพิษร้ายแรงจากศัตรูเก่าที่ยังกำจัดออกไปไม่หมด
และสุดท้าย สี่ คือคำสาปจากนรก ที่เขาดันไปติดมาโดยไม่รู้ตัวตอนที่ไปเปิดคลินิกรักษาผู้คนในโลกอสูร
คือไปทำดีแต่ดันได้คำสาปติดตัวกลับมาซะงั้น
ซวยซ้ำซวยซ้อนของจริงเลยค่ะ
สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ไม่ใช่แค่ความซวยนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน พลังมายา คำสาป พิษ ทันจิตมาร ทุกอย่างมันประดังเข้ามาในเสี้ยววินาทีเดียว จนระบบป้องกันทางจิตใจของซูหังล่มสลาย
เขาสูญเสียการเข้าควบคุมไปเลย
ใช่ครับ และทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายลงไป ซึ่งนี่คือรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆกับเขา การสะสมสถานะผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นแต่เรื่องร้ายๆ แต่สุดท้ายมันกลับหลอมรวมกันจนเกิดเป็นบางสิ่งที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ
สรุปคือซวยจน combo ติด critical หลังจากรู้ความจริง นางฟ้าหกคุณธรรม ผู้รับหน้าที่ตีอาวุธ ก็กลับมาเพื่อจะตีถุงมือต่อให้เสร็จ
ครับ
แต่คราวเนี้ยมันเกิดเรื่องประหลาดขึ้นไปอีกขั้นค่ะ ทุกครั้งที่ค้อนของเธอกระหน่ำทุบลงไปบนถุงมือที่กำลังหลอมอยู่เนี่ย
อือฮึ
ซูหังร่างใหม่ที่ยืนดูอยู่ห่างๆ กลับเป็นคนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด
อ๋อ นั่นเป็นเพราะเขายังมีการรับรู้เชื่อมต่อกับร่างเก่าที่กำลังหลอมละลายเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธอยู่นั่นเอง
คือเขายังรู้สึกได้เหรอคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางกายภาพนะ แต่มันคือการเชื่อมโยงกันในระดับจิตวิญญาณเลย พูดง่ายๆคือ เขากำลังรู้สึกถึงความเจ็บปวดของการถูกตีขึ้นรูปไปพร้อมๆ กับถุงมือชิ้นนั้นเลยครับ
โห เหมือนกับว่าเขากำลังถูกตีไปพร้อมๆกับเหล็กเลยค่ะ เจ็บปวดแต่ก็ต้องทน
จนกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้าย ร่างเก่าที่เป็นของเหลวของซูฮัง ก็ควบแน่นตัวเองกลายเป็นแกนกลางของถุงมือโดยอัตโนมัติ
และแล้วจุดไคลแม็กซ์ก็มาถึงค่ะ ตราประทับมหาปราชญ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ยืนยันระดับพลังของเขา มันลอยออกมาจากร่างใหม่ของเขาเอง แล้วก็ประทับสแตมป์ลงบนถุงมืออย่างแรง
แสงสว่างวาบขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นทันที
ใช่เลยค่ะ
และนั่นคือจุดกำเนิดของอาวุธชิ้นใหม่ที่มีชื่อว่า ถุงมือวางจอมยโส
ค่ะ
ชื่อเท่มาก อาวุธชิ้นนี้ถูกยกระดับขึ้นไปเป็นอาวุธวิเศษระดับ แปด ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบกับระดับพลังของสู้หังในตอนเนี้ย มันก็เหมือนกับเด็กมัธยมปลายที่จู่ๆก็มีคนเอากุญแจเครื่องบินรบมาใส่มือให้อะครับ
โอ้โห คือมันทรงพลังเกินกว่าที่เขาจะใช้ได้เต็มที่
ใช่ครับ มันเลยมาพร้อมกับสถานะพิเศษคือ มีผนึกอยู่ สี่ ชั้น ซึ่งจะค่อยๆ ปลดล็อกความสามารถที่แท้จริงออกมาทีละขั้น ตามระดับพลังของผู้ใช้ที่สูงขึ้นในอนาคต
แล้วความสามารถตั้งต้นของมันก็คือโกงสุดๆ ไปเลยนะคะ คือไอ้สถานะผิดปกติทั้ง สี่ อย่างที่ทำให้เขาเกือบตาย ทั้งคำสาปพิษ แสงศักดิ์สิทธิ์ พลังจิตมาร
ครับ
ทุกอย่างถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังโจมตีพื้นฐานของถุงมือไปหมดเลย
มันกับว่าเปลี่ยนความซวยทั้งหมดให้เป็นพลังทำลายล้างเลย
มันคือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยสมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ นอกจากนี้มันยังมาพร้อมกับ skill เฉพาะตัวเจ๋งๆ อีกหลายอย่าง เช่น ร่างทองวานจอมยโส หรือเสียงเรียกของวานสิ้นหวัง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ การใช้ร่างหลอมอาวุธโดยไม่ได้ตั้งใจในครั้งนี้ กลับให้ผลลัพธ์เป็นอาวุธประจำตัวที่สมบูรณ์แบบ และเข้ากับตัวเขามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ราวกับว่าโชคชะตากำหนดมาแล้วเลยนะคะ ได้อาวุธเทพมาแล้ว เรื่องก็น่าจะจบสวยๆ ใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่เลยค่ะ เพราะหลังจากนั้นซูหังต้องกลับไปที่โลกอสูรอีกครั้งเพื่อหาวัตถุดิบมาเพิ่ม
แต่เขากลับไปเจอตัวป่วนเขาจนได้
เป็นการปรากฏตัวของสายลับจากขุมนรกที่ชื่อไทเกอร์โซค่ะ
ครับ เขาปลอมตัวมาเป็นคนไข้ที่ติดเชื้อพลังงานนรก เพื่อมาขอรับการรักษาจากซูหัง ซึ่งเป็นแผนที่ดูตื้นเขินมาก
แล้วการแสดงของเขาเนี่ยมันละครเกรด B ชัดๆ เลยค่ะ พอซูหังแค่มองไปที่เขาไทเกอร์โซก็ทำท่าตกใจสุดขีดแล้วร้องว่า อ๋อ แผนแตกซะแล้ว
แล้วก็ระเบิดตัวเองทิ้งทันทีเลย
ใช่ค่ะ เพื่อโปรยคำสาปใส่ซูฮัมซึ่งซึ่งหน้าเลย คือมาเพื่อทำแค่นี้จริง ๆ
การกระทำของไทเกอร์โซ มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาป่วนแล้วก็ไป แต่มันเป็นสัญญาณเตือนว่ามีภัยคุกคามที่ใหญ่กว่านั้นกำลังจับตามอง และกำลังจะมาถึงตัวซูหังในไม่ช้า
อ๋อ เหมือนส่งคนมาหยั่งเชิงก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งก็จริงค่ะ เพราะในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ซูหังก็ได้รับการติดต่อทางจิตจากเสือเฝ้าบ้าน ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของอาวุโสใบสอง
ครับ
มันส่งคำเตือนแบบด่วนจีมาเลยว่า เจ้านายสั่งมาให้รีบหนีกลับโลกมนุษย์ภายใน สิบ นาทีไม่งั้นตายแน่
โอ้โห
ซูหังได้ยินแบบนั้นก็ไม่ลังเลเลยค่ะ ควักยันวาร์ปออกมาใช้หนีกลับโลกมนุษย์ทันทีแบบไม่คิดชีวิต
แต่ความโกลาหลมันยังไม่จบแค่นั้น การว้าแบบรีบร้อนฉุกละหุกมันมักจะเกิดข้อผิดพลาดเสมอ
ใช่ค่ะ และครั้งนี้ก็เช่นกัน พิกัดที่เขาวาร์ปกลับมา มันคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อย
ซึ่งคำว่านิดหน่อยในที่นี้ส่งผลกระทบมหาศาลเลย
นิดหน่อยที่ว่านี่คือแทนที่เขาจะกลับมาที่พื้นดินอย่างปลอดภัย เขาดันไปปรากฏตัวกลางอากาศค่ะ แล้วก็ร่วงลงมาแปะอยู่บนกระจกหน้าต่างของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งบนชั้น ยี่สิบเอ็ด
ในสภาพเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ต่อหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งกินอาหารเช้าอยู่พอดี
<laughs>
เธอถึงกับพ่นนมที่กำลังดื่มอยู่ออกมาด้วยความตกใจเลยค่ะ ซูหังอุทานออกมาคำหนึ่งก่อนที่ตัวเขาจะค่อยๆถลายร่วงลงไป
มันเป็นฉากที่ตลบร้ายและสรุปตัวตนของเขาได้ดีมากนะ เขาเพิ่งรอดตายจากพลังระดับจักรวาล หลอมวิญญาณตัวเองเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ และหนีจากภัยคุกคามมาได้
แต่สุดท้ายกลับมาพ่ายแพ้ให้กับกฎฟิสิกส์พื้นฐาน
และพิกัดวาร์ปที่ผิดพลาด มันคือเสน่ห์ของเรื่องนี้เลยครับ
เป็นการกลับบ้านที่น่าจดจำจริง ๆ ค่ะ สรุปการผจญภัยครั้งนี้ของซูหังนะคะ เริ่มจากการตายปริศนา ไปสู่การมีสองร่าง ได้อาวุธระดับเทพมาครอง และจบลงด้วยการเป็นสไปเดอร์แมนจำเป็น
แต่ความซวยยังไม่จบ
ไม่จบค่ะ พอเขารอดตายกลับมาถึงพื้นได้ เขาก็หยิบมือถือขึ้นมาเช็ควันที่ แล้วก็พบความจริงอันน่าตกใจว่า เขาหายไปจากโลกมนุษย์นานถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ
นั่นหมายความว่าเขาขาดเรียนไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ความซวยและลอกสุดท้ายที่พีคที่สุดก็มาถึงเมื่ออาวุโสไปโทรเข้ามาค่ะ
โทรมาบอกข่าวสำคัญที่เขาลืมไปสนิทเลยว่า พรุ่งนี้เป็นวันแต่งงานของโตโต้
ซึ่งโตโตที่ว่านี่คือหมาปักกิ่งของกลุ่มแชทนั่นเองค่ะ
โอ้โห ลืมเรื่องสำคัญที่สุดไปเลย งานแต่งเพื่อนสนิทที่เป็นหมา
ใช่ค่ะ แถมยังไม่มีของขวัญแต่งงานติดมือไปด้วยซ้ำ
นี่จึงเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ซูหังรอดตายกลับมาพร้อมอาวุธใหม่ที่ทรงพลัง แต่ดูเหมือนว่าโชคร้ายในชีวิตประจำวันของเขาก็ยังคงตามติดเป็นเงาไม่ห่าง
ในเวลาที่เหลือไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาจะหาของขวัญแต่งงานให้เพื่อนที่เป็นหมาทันไหมคะ
และที่สำคัญกว่านั้น งานแต่งงานของสิ่งมีชีวิตในโลกเซียน มันจะวุ่นวายและเหนือจินตนาการของเราไปได้อีกขนาดไหน
นี่คือสิ่งที่น่าติดตามต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ